สวัสดีเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งทูนหัวนอนเด้อค่ะ สวัสดียามใกล้สิเที่ยงเด้อค่ะเด้อ ซากุระกะจักหยังฮ้องกินหมดมื้อ แม่ควาญก็จะไปปลูกหญ้านะคะ เตรียมนะคะ พันหญ้า ฝนเพิ่งตกนะคะ ค่ะ ไปปลูกหญ้าต่อนะคะ วันนี้ก็จะกลับมาไลฟ์สดขายผลไม้ตอนเย็นนะคะ ตอนประมาณ 4 โมง 5 โมงนะคะ อันนี้ก็เวลาพักของเขาแล้วนะคะ ทูนหัวก็กำลังจะนอนเมื่อกี้เองค่ะ ตกตัวก็เข้าไปเล่นด้วยนะ หลับแล้วครับ หลับแล้วครับ วันนี้ก็จะขายผลไม้ออนไลน์ช่วงประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ ต้องไปปลูกหญ้าก่อน ปลูกยังไม่เสร็จค่ะ พันหญ้ามันทยอยปลูก ไปโน่นมานี่ หลายเรื่องหลายอย่างค่ะแต่ละวัน <laughs> ขอโทษขออภัยนะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน แล้วค่ะ ท่าหลับ ท่าหลับของน้องนะคะ ก็เดินเลาะเฝ้าน้องทูนหัวอยู่เนาะ เฝ้าพี่ เฝ้าพี่ทูนหัว โอเคนะคะ จ้า จ้า เดี๋ยวให้กินหญ้า หญ้ามา ป้าวงศาก่อนนะคะ ป้าวงศาอยู่ โอเค ตัวเล็กกระปุ๋ยเลย อยากอยู่นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ